สวัสดีครับ วันนี้มาพาชมนะโรงเรือนโรงผักของเรานะครับ อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะ อายุประมาณ สิบห้า วันนะเขียวงาม ส่วนอันนี้เป็นผักคะน้านะครับ ก็อายุ สิบห้า วันเหมือนกันนะครับ พามาชมพามาชมบ้านเล็กๆบ้านหลังน้อยมีความสุขนะครับ แล้วก็อันนี้ลองแยกออกมานะครับ เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เหมือนกันนะ แล้วก็มีกวางตุ้งธรรมดานะ อันนี้เริ่มเพาะ ผักสลัดนะ butterhead ผักบุ้ง ต้นหอมขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นยากมากปลูกพร้อมกันประมาณต้นเดือนสิงหา แต่ยังไม่งอกเลย มีงอกมานิดนึง นี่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 มองเห็นหรือเปล่า นี่คือต้นหอมนะ นี่นี่นี่คือต้นหอมครับ ส่วนอันนี้เป็นพริก นี่พริกม่วง พริกม่วง เผ็ดกำลังดีกินได้เป็นคำๆนะ เหมาะในการเป็นกินกับแก้มแหนมอะไรอย่างนี้นะครับ อืม ลงโรงเรือนเล็กๆปลูกผักของเรานะครับ เดี๋ยวยังไงอีก สิบห้า วันจะมาอัปเดต ผักกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็ผักคะน้ายอดนะครับ อันนี้อายุ สิบห้า วัน ถือว่างามเชียวนะครับ ไม่มีแมลงนะ ไม่มีโรค ไม่มีแมลงมารบกวน โอเคครับ